ชื่อเด็กหญิงจีต้านะคะ นี่นี่เห็นไหมนี่น่ารักมากเลยค่ะ นี่น่าฮักฮักเฮ็ดแซมแมมอยู่นี่
อ่ะเอามาเนี่ยนี่ค่ะ
อืม นี่ เป็นหมาที่น่ารักที่สุดในโลกเลยบ่มีไผน่ารักคือจีต้าดอกน่าฮักแซมแมมอยู่
ยืนนิ่ง มันยิ้มมันเห็นตา
อืม
เห็นตะลินนะ
ฝุ่น เบิ่งคนรอพร้อมหมาก็น่ารักคนก็รอโอ้ยสุดยอดประเทศไทยเลย แน่นอนเลย <laughs> อ่า เรียบร้อยเลย อย่าพึ่งเด้อ เอาหวัดดีก่อนหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะก่อนลูกหวัดดีค่ะก่อนเร็วหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีกล้องก่อนเร็วหวัดดีเลยกีตาร์หวัดดีก่อน หวัดดีค่ะคุณครูก่อนเร็วถ้าไม่หวัดดีค่ะไม่ให้กินหนมนะคะ เนี่ย ไม่มีใครน่ารักเหมือนกีตาร์นะคะ เร็วหวัดดีค่ะก่อนแชะ